สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ ในที่สุดก็มาถึงคิวตัวละครที่น่าจะพูดได้ว่าทำยากที่สุดในอัปเดตนี้แล้วครับผม ไม่ได้ยากเพราะอะไรเลยนะครับ ยากเพราะไอ้ต้องมานั่งหวังประตูเกิดไม่เกิดนี่แหละ แถมต้องมานั่งหาทีมลงด้วยกันอีกนะครับผม แต่ก็นั่นแหละ ใครที่เป็นแฟนหรือว่าชอบก็สู้ๆนะครับผมขอให้ได้ด้วยกันหมดนะฮะ โอเคครับผม อันนี้ก็เกริ่นกันเลยว่าอันนี้เป็น cosmetic ของตัวนี่ครับผม Shadow หรือว่าครีสคาเกโลซีดคาเกโลชื่อมัน ตัวของผมเรียกว่า Shadow แล้วกันนะ ตัวของ Shadow ร่าง MR บวกนะครับผม ก็เหมือนจะเท่แต่ก็ไม่ได้เท่อะไรมากนะครับผม ไปใส่ cosmetic เขาเรียกว่าอะไร skin อันนี้ยังดูเท่กว่าอีกซอมบี้นะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เนี่ยแบบเนี้ยยังดูหล่อดูเท่กว่าอีกนะครับผม โอเค แต่ผมไม่ชอบทั้งคู่ผมจะไม่ใส่นะ ผมชอบตัวของ skin เดิมที่ผมใช้นี่เอาเฮ้ย skin นี่ครับผมชอบตัวเพโลนาก็ใส่ cosmetic เพโลนาไปละกัน โอเคแล้วผมตัวของซีดหรือว่าตัวของ Shadow เนี่ยเป็นตัวละครระดับ MR นะผมสามารถ craft ได้จากตู้แล้วก็ของ EVO ก็เป็นของทั่วๆไปเลยนะครับผม อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูแล้วกัน รู้สึกเหมือนว่าวิธีการดูของ EVO เราต้องกลับร่างหนึ่งก่อนใช่ปะแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปที่ lab นะฮะ ไปที่ Laboratory แบบนี้ปะแล้วก็มาที่ EVO ว่าผมอ๋อไม่ขึ้นเลยแฮะเอาตัวไหนที่ EVO ไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นให้โชว์เลย ต้องให้เรากลับมาร่างหนึ่งเป็นว่าโอเคครับผมเท่าที่ผมจะได้คร่าวๆนะครับ มันจะมี2สิ่งที่หายากสำหรับการ EVO Seed นั่นก็คือ 1 ไอตัวของลูกไฟที่จะได้จากการลงบอสที่ต้องลงรายชั่วโมงเท่านั้นตรงนี้นะครับผม 1 จะต้องเอาเจ้านี่แล้วก็ 2 ก็คือเก็บ damage ให้กับจอห์นสมิธหรือว่า Sombra Agent ซึ่งไอตัวนั้นหาได้จากการที่เราจะลงตัวของ Secret Dimension ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Shadow Realm Destroy Destroy นะครับผม มี Destroy กับ Destroy EX ก็แนะนำว่าให้ลง EX ไปเลยก็ได้นะครับ นี่ มีโอกาสออก 5%นะ เป็นระดับ SCR นะครับผมใช้กุญแจ 2 อัน กุญแจหาจากไหน กุญแจหาได้จากด่าน Shadow เลยครับผม ก็คือตรงนี้ Shadow Realm นะครับผม ตรงนี้เลย เห็นไหมจะมีโอกาส drop กุญแจนะครับผมที่ 20%นะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ย ก็มาดูเรื่องความสามารถหรืออะไรต่างๆนะผม ตัวของซีดเนี่ยทั้งร่าง 1 ร่าง 2 วางได้แค่ตัวเดียวทั้งคู่นะครับผม เพราะฉะนั้น buff ที่เหมาะก็ต้องเป็น THO นั่นเองนะครับ ส่วนไอตัวของ skill passive ละกันของร่างที่ 2 เนี่ย มันชื่อว่า I will become atomic myself เนี่ย ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือมันแค่เป็นคำพูดของมันเฉยๆนะครับ สรุปก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะผม skill passive ตรงนี้นะ I will become atomic myself เนี่ย โอเคผม แล้วก็ตัวของ skill ติดตัวหรือว่า passive skill นะครับ จะเปลี่ยนจากตัวของอันเดิมมันเป็น resist ใช่ไหม อันที่ 2 จะเป็นไอตัวของ unbreakable นะครับผม ก็คือเป็น resist บวก super power นั่นเองนะครับ โอเค ไป ไปดูรีวิวกันในเกมเลยดีกว่าผมว่าตัวของซิดเป็นยังไงนะผมคุ้มค่ากับการทำกับการเสียเวลาอดหลับอดนอนเพื่อไปหาทีมหาอะไรไหมนะครับผมไป quick start นะครับผม ก็รอไปนะฮะ เป็นตัวละครที่ทำยากจริงนะ <laughs> ก็ยอมรับเลยว่าทำยากจริงอะ ยากไม่ใช่เพราะแบบด่านยากอะไรขนาดนั้นอะคือด่านมันต้อง ใช้คนแล้วก็ต้องสื่อสารให้ดีๆเกิดกดมั่วมันยากตรงท่าบังคับแพ้ของฐานก่อนครับผมที่ว่าฟันบ้านแพ้หรือว่าตีไม่ทันแพ้นั่นน่ะมันยากตรงนี้แหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรละตัวของซีดนะครับผมโอเคอันนี้เป็น buff THO ผมค่าวางเริ่มต้น 3,452 ผมอาจจะไม่ได้ restat ส่วนตัวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บพอวางแล้วการโจมตีโอ้มีท่าเชิญเป็นเล่นเป็นโนด้วย วางแล้วการโจมตีเป็น Full AOE นะครับผมแล้วก็ Passive Unbreakable ตี ground นะครับระยะ 66 damage 309,000 cooldown การโจมตี 5.4 วิ ระยะไม่ได้กว้างมากแต่ว่า damage ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ตี Full AOE คล้ายๆคิริโตะครับผม ง่ายๆนะครับแต่ว่า damage เหมือนจะแรงกว่านะแล้วก็เป็น Passive Unbreakable ด้วยนะครับผมเป็น Passive Unbreakable ด้วยนะครับแล้วก็ Passive ไอ้เนี่ย I will become Atomic Myself เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์การโจมตีดีกว่าครับผมไป set speed ผมขอ set speed 1ก่อนแล้วกันเพื่อดูเอฟเฟกต์การโจมตีเนาะ spawn ฟิง เหมือนเป็นการตวัดดาบปะแล้วก็เป็นคลื่นหิมะเหรอฟิวฟิวฟิวแบบนี้ครับผม ฟิวฟิวฟิวแบบนี้นะ ฟิว ฟิว ฟิวแบบนี้ครับผม อ่ะประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมอัปเกรดปึ๊บปึ๊บอัปเกรด4นะครับผม damage 2.98M ระยะ 90 cooldown การโจมตี 5.4 วิการโจมตียังคงเป็น Full AOE เหมือนเดิมแล้วก็ การโจมรูปแบบการโจมตีตีฮิวได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าตีฮิวได้ไวนะครับเอามาเล่นต้นเกมได้อยู่ละมั้ง อ่ะ ดูการโจมตีผมปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งเมื่อกี้เป็นการตวัดดาบปล่อยขึ้นรอบนี้เป็นการเหมือนปล่อยเอฟเฟกต์ปะปู้แบบนี้ครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มแบบนี้ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มเอาดาบจิ้มพื้นนะครับผมแล้วก็โจมตี ประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ อัปเกรด 7 ก็ยังคงเป็นตี Full AOE นะครับระยะ 119 damage 6.27M cooldown การโจมตี 6.3 วินาทีนะครับผม มาดูเอฟเฟกต์การโจมตีดีกว่านะฮะ ชิงชิงชิง มันเป็นการฟันดาบอย่างนี้ครับผมปะ ฟิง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 แบบนี้แล้วก็เป็นแสงบูมฟิงฟิงบูม ฟิงฟิงบูม ฟิงฟิงบูม ฟิงฟิงบูมแบบนี้นะฮะฟิงฟิงฟิงบูมโอเค ต่อไปนะครับผม อัปเกรด 8 พออัปเกรด 8 ปุ๊บจะมี skill กดมาให้แล้วนะครับ ก็คือตัวของ I am Atomic Sword แล้วก็ตัวของ I am the All Rank Atomic ก็คือ I All Rank Atomic Recovery Atomic แล้วก็ I am Atomic 3 อันเนี้ยก็คือ skill เดิมของร่างหนึ่งเลยนะครับผม แต่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีตัวของ I am Atomic Sword I am Atomic Leader แล้วก็ I am Atomic Rain แล้วก็ I am Atomic นะครับผม อันสุดท้ายซึ่งเป็น skill nuke เหมือนกันทั้งคู่นะครับ I am สุดท้ายเนี่ยโอเค ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึง skill ก่อนนะครับผม ตัวของ I am Atomic Sword เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน passive ของตัวเองเป็น Obliterator นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะ ไอ passive เนี่ยจะทำการ รวมระหว่าง Decay Karma แล้วก็ Super Power ไว้ด้วยกันนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวของ นี่ครับผม อ่ะแค่นี้แหละ แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว what แค่นี้เองเหรอ <laughs> อะไรครับหน้า แล้วก็ตัวของอันนี้ก็ผมเคยพูดไปแล้วเดี๋ยวพูดซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับผม อันนี้ I am Atomic All Rank เนี่ยจะเป็นการทำ total damage นะครับผมใส่ unit ทุกตัวใน map นะครับ แล้วก็ reset total damage นะครับผม request 500M total damage ถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับ แล้วก็ I am Recovery จะทำการเพิ่มเลือดบ้านนะครับผม เท่ากับ total damage นะครับ แล้วก็ทำการลด total damage ลงครึ่งหนึ่งนะครับผม ต้องการ 350M ไม่ใช่สิขออภัยฮะ ต้องการ 300M total damage ในการใช้ skill นี้นะครับผม แล้วก็ต่อไป I am Atomic ก็เหมือนเดิมครับผมทำ damage เอาพลังโจมตีคูณ 25 นะครับผมใส่ศัตรูทุกตัวใน map ใน rank นะครับ เป็นความเสียหาย cosmic นะครับผมต้องการ 175M total damage ในการใช้นะครับ แล้วก็ I am Atomic Leader อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะงงว่ามันใช้งานยังไงนะครับผม ใครที่รู้ I am Atomic Leader เนี่ยก็สามารถมาบอกเงื่อนไม่ใช่เงื่อนไขแต่ต้องบอกว่าการทำงานของมันเป็นยังไงแล้วผมเพราะว่าผมก็งงๆ พอกดไปแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า normal กับ fluent นะครับผม normal หรือ fluent เนี่ยจะทำการทำให้ unit ของเราทุกตัวเนี่ยโจมตีชนะธาตุแน่นอนครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ตัวของต่อไปก็คือ stunner ก็จะ ทำให้ unit ของเราเนี่ยได้รับ resist ก็คือป้องกัน stun นะครับ แล้วก็ต่อไป ambush นะครับผม จะทำการให้ unit ของเราเนี่ย counter ambush นะครับ ไม่ใช่ counter ambush เขาเรียกว่าอะไร ได้รับความสามารถในการ counter เออประมาณนี้ครับผม แล้วก็ resist heal all element เนี่ยก็คือจะทำการเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนธาตุของศัตรูที่ อยู่ในวงการโจมตีเนี่ยให้เป็น ธาตุดินนะครับผมก็คือเดินดินแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยน metal ได้นะจากที่มีคนบอกมานะผมซึ่งผมก็จะไม่ทดสอบแล้วกัน หรือว่าลองทดสอบดี เรามาดูกันนะผม เป็น type metal นะครับผมอ่ะแบบนี้แล้วก็ speed สักหนึ่งแล้วกันนะ spawn ออกมาครับผมปึ้งแล้วก็เรามาดู Atomic Leader นะครับผมปิ้ง เอาขออภัยฮะผมกด IQ Enemy ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอ set speed เป็นสัก10ก่อนนะครับผม เพื่อรี cooldown ทำเมื่อกี้มันยังไม่อยู่ในวงหรือเปล่าไม่แน่ใจเอามันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนี่หว่าเออลืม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  <laughs> โอเคผมเอาใหม่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะผมว่ามันเปลี่ยน metal ไม่ได้จริงๆนะฮะ อ่ะ set speed โอเค ผมจะ spawn metal ออกมานะครับผม แล้วก็ spawn ตัวของ element ออกมานะครับ แบบนี้นะทุกคนดูนะครับผม Atomic Leader ปิ้งเห็นไหมครับผม metal ไม่เปลี่ยนแต่ว่า ground ไอ element เปลี่ยนเป็น ground นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโดน nullify ไป สงสัยว่าพอกด skill นี้ผมคิดว่ามันน่าจะทำทุกเอฟเฟกในนี้เลยแหละมั้ง เดานะครับผมคิดว่านะ น่าจะทำทุกเอฟเฟกในนี้หมด แล้วก็ เอฟเฟกตัวอะไรจะได้อะไรก็ตามที่มันกำหนดไว้ละมั้งครับผมคิดว่านะ โอเค ต่อไปนะครับผม Heat นะครับ ก็คือ Unit Gain Health Stamina Buff ก็คือเหมือนจะ buff Stamina ให้มันรีไวๆขึ้นละมั้ง มั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูใหม่นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองว่าอิจิโกะไปครับแบบนี้ ตอนนี้มันมี 150 Stamina ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะปรับ speed เป็น 10 เหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ set speed ปุ๊บ อ่ะแบบนี้ครับผม แล้วก็ kill enemy กัน นี่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะปรับไหมผม อันนี้มี 150 Stamina นะ อ่ะซีดกดซิ Atomic Leader ปึ้ง ก็เหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นการรี stamina เดี๋ยวแล้วผม ไม่ได้เล่นโหมดอื่นด้วยสิช่างมันเถอะละกัน เอาเป็นว่าก็เงื่อนไขตามนั้นแล้วครับผม ใครที่แบบรู้ว่าแบบเอ้ยมันทำงานยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้แล้วผมสำหรับตัวของ Atomic Leader นะ โอเค ต่อไปนะครับผม Atomic Rain นะครับ Atomic Rain จะทำการทำ damage เอาพลังโจมตีเนี่ยไปคูณ 3 นะครับผม ด้วยความสามารถ Cosmic นะครับ ทุกๆ 10 วินาที เป็นเวลา 120 มั้งครับผม เพราะว่ามันใช้คำว่า 120 duration อ่ะ ก็น่าจะเป็นเวลา 120 วินาทีละมั้งฮะ ต้องการ2.5B total damage ในการใช้งาน skill นี้นะครับผมอ๋อแล้วก็ skill นี้ทำใส่ unit ทุกตัวใน map นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม I am Atomic เหมือนกัน อันนี้จะเป็นทำน่าจะเป็น damage nuke ที่แรงที่สุดแล้วครับผม ก็คือทำ damage เอาพลังโจมตีคูณ 10,000 นะครับผม ด้วยความสามารถ Cosmic ใส่ศัตรูทุกตัวใน map นะครับผม แล้วก็ reset total damage นะครับ แต่ว่าต้องการ 30 wave ขึ้นไปในการใช้งานนะครับผม ก็ใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็แน่นอนว่าเป็นตัวละครสาย nuke นะครับผม ถามว่าเอาไปเล่นปกติได้ไหม ก็เอาไปเล่นได้แหละ แต่ถามว่าเก่งไหม ก็ต้องพูดเลยว่าไม่ได้เก่งอะไรเลยครับผม ความสามารถของตัว เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นผมมันมีความสามารถอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับแป๊บนึงนะครับผม จากอัปเกรด8ปุ๊บ อัปเกรด9อ๋อ new move I am atomic line อ๋อ ก็คือแค่เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับผม จากFull AOE กลายเป็น Line AOE นะครับ แบบนี้ อ่ะ เราลองมาดู อันนี้สิ เราลองมาดูตัวของ รูปแบบการโจมตีกันนะผม เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้อีกทีตอนท้ายนะฮะ ปึ้ง อ๋อ ยิงอย่างนี้ ปิ้วฟู อ๋อ รวบรวมพลังที่ดาบแล้วก็ยิงออกไป ปิ้วฟู แบบนี้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ที่อัปเกรดเต็มนะครับ จะมี damage อยู่ที่ 14.51M ระยะ 185 cooldown การโจมตี 6.3 วิ ระยะไม่ได้กว้างอะไรมาก รูปแบบการโจมตีเป็น Line AOE นะครับผม ลายค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ก็ใช้ได้นะครับ damage โอเค ทีนี้เนี่ย เรามาดู buff ทั้งหมดที่ทำได้นะครับผมก็คือมีตัวของ Leader ตัวของเซนคู ที่มีจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้กับเพิ่มระยะเข้าไปนะครับผมแล้วก็ตัวของอุราฮาระ ปึ๊บปึ๊บที่ buff คูณ 2.5 เข้าไปปึ้ง damage จะกลายเป็น 55.86 M นะครับผมแบบนี้ แล้วก็ระยะที่ buff ของเซนคูด้วยจะอยู่ที่ 241 นะครับผมพลังโจมตี 6.3 วินาทีนะเพิ่มมาเป็น 72M แล้วฮะก็โอเคแหละมั้งนี่นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาลองดูสรุปข้อมูลของตัวนี้กันครับผม ไอ้3 skill แรกเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆ ถามว่ามันจะไปใช้งานอะไรก็ ใน raid ทั่วๆไปอ่ะแทบจะไม่ได้ใช้แน่นอนครับผมตัวของคิดคาเกโร่เนี่ย เพราะว่ามันมีตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าในปัจจุบันก็คือโกโจ แล้วก็ตัวของกิลกาเมสที่ใช้ง่ายกว่าใช้ดีกว่า damage ดีกว่า แถมไม่พอไอตัวซีดเนี่ยตี element ไม่ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้เอามอน element มานะ ถ้าเกิดแบบไม่อัพจนถึงขั้นที่มันมีท่าไอ Atomic Leader เนี่ยตี element ไม่เข้าเห็นไหม นี่ครับผม ก็คือเอามาใช้งานก็ไม่ได้แล้วอะ เอ้าเฮ้ยได้เฉยอ๋อไม่ได้ไม่ได้เพราะมันมีตัวของไอ้นี่มันมีตัวของ อุราฮาระผมก็ตกใจหมดว่ามันโจมตีได้ได้ไง ตกใจหมดเลยครับผม stop การโจมตีไปก่อน เออ แล้วก็ kill enemy ใหม่ อ่ะ แล้วก็ spawn ใหม่ครับผม เนี่ย ตี element ไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวผมขอ set speed ไปสัก4แล้วกันนะครับผม อ่ะ นี่ครับผม ตี element ไม่เข้านะ เห็นไหม ตี element ไม่เข้า ตี metal ก็ไม่เข้านะครับผม นี่แบบนี้ ตี metal ก็ไม่เข้านะฮะ แต่ไม่พอถ้าตี metal มาอย่างเงี้ย ก็ตีไม่ได้ คือเป็นตัวละครที่ ก็ถามว่าคุ้มกับการทำไหม ถ้าใครที่เป็นสายอวยแล้วก็ชอบเล่นสาย nuke เล่นดันบอร์ด เล่น infinity ก็คุ้มแหละ แต่ถ้าแบบสำหรับสายที่แบบลง raid ทั่วๆไปแบบผมที่แบบ content มา raid 10 wave 12 wave อย่างเงี้ย ถามว่าใช้คุ้มไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่คุ้มครับผม เป็นตัวละคร MR บวกที่ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นอะ เอามาเสริมความเท่แล้วก็ เอามาไว้แบบดูเวอร์ที่แบบ nuke damage คูณ 10,000 อย่างเงี้ยแต่ถามจริงๆว่าเวลาเอาใช้งานจริงๆอะจะ nuke 11,000 หรืออะไรอะมันก็แทบไม่ได้ใช้งานอะไรต่างกันกับ nuke อื่นๆขนาดนั้นนะผมอย่างเช่นตัวของเอเลนอะไรแบบเนี้ยมันก็ได้ใช้ครั้งเดียวมันก็จบไปอยู่ดี มันอาจจะเก่งเมื่อเราเอาไปลงบอร์ดที่เล่นเล่นเป็นคู่ผมขอเน้นย้ำว่าผมไอ้พวกตัวละคร nuke พวกเนี้ยมันต้องเล่นเป็นคู่นะครับในการลงบอร์ดอ่ะมันถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้เยอะสุดไม่งั้นเนี่ยเราพกตัวละคร nuke ไปอ่ะมันก็เราก็จะเสียช่องในการลงตัวละครเคลียร์มอนเล็กๆอื่นๆนะผมเพราะว่าเราก็แบบอุ้ยเราต้องเก็บ skill nuke ไว้สำหรับบอสที่มันเก่งๆสีอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเพื่อนที่ใช้ตัวละครที่ damage ดีๆเคลียร์มอนระหว่างทางเราค่อยเก็บ เราก็ต้องเก็บตัวละคร nuke ไว้สำหรับ nuke บอสที่มันเลือดเยอะๆไปท้ายๆอันเนี้ยอาจจะได้ใช้นะผมสำหรับการลงบอร์ด โอ infinity เอาไปฟาร์ม damage ดีไหมก็ มีเพิ่มเลือดบ้านกับ nuke มอนอะเพิ่มเลือดบ้านก็คงดีแต่ nuke มอนไปมันก็จะทำให้ nuke มอนทั้ง map ไปอยู่ดีทำให้ตัวละครที่เราจะเก็บ damage เก็บไม่ได้เพราะว่ามอนหายไปทั้ง map เราก็ต้องมาเริ่ม stack มอนใหม่ก็ไม่ดีแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเอาความสามารถในการเพิ่มเลือดบ้านนะไปใช้หวังลิ่งก็ยังคงดีกว่าเหมือนเดิมเพราะว่าหวังลิ่ง มันอาจจะเพิ่มเลือดบ้านไม่ได้เยอะเท่าหรืออาจจะเพิ่มเยอะกว่าด้วยซ้ำมันก็ยังมีคืนชีพบ้านให้อีกอันนี้ก็แค่ตัวของซิดก็แค่เพิ่มเลือดบ้านเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมที่ผมมองว่าข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือ nuke แรงเอาไปลงบอร์ดได้อยู่ลง Infinity ที่ไม่ใช่เก็บ damage ได้อยู่ข้อเสียก็ตี element ไม่เข้าตี metal ไม่เข้าต้องมารอหวังพึ่ง skill เรเดอร์ถึงจะตี element เข้าแต่ก็ยังคงตี metal ไม่เข้าอยู่ดีแสดงว่าก็เอาไปลงเก็บเงินก็ไม่ได้เอาไปลงด่านที่เป็น metal ก็ไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณเนี้ย คะแนนที่จะให้ บวกกับถ้านับดูจากความยากความนานในการทำ ไม่คุ้มครับผมผมให้แค่6เต็ม10มีดีแค่ skill nuke cosmetic ก็ไม่ได้สวยนะขนาดนั้นด้วยต่อให้เป็นร่าง Evo MR บวกแล้วก็เถอะ สำหรับผมนะเรื่อง cosmetic นี่ต้องบอกว่าสำหรับผมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย6ถึง7ละกันเต็ม10เพราะว่าถ้าเกิดมาตีปกติในบอสทั่วไปมันก็คงแรงอยู่แหละเอาสักประมาณ7แล้วกัน6อาจจะน้อยเกินไปประมาณ7เต็ม10ครับผม ใช้งานจริงก็ถ้าไม่ใช่บอร์ดไม่ใช่ Infinity ก็แทบไม่ได้ใช้ผมดองคลังเหมือนเดิมตัวของคิดคังเงโร่ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม